กำลังเย็บชุดว่ายน้ำค่ะ วันพีซนะคะ ใส่โครง แล้วก็ใส่ฟองน้ำ เนินอกก็จะตกแต่งด้วยลูกไม้สีดำ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของสายเสื้อสองเส้น แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง จะใส่ซับในสีดำนะคะ แล้วก็จะมีโบ ด้านนี้จะเป็นโบ ด้านนี้ก็เป็นโบ แล้วก็มาผูกที่ด้านหลัง ด้านหลังจะมีช่องใส่ฟองน้ำ ทำช่องไว้นะคะ ซึ่งมาโชว์ก่อน ถ้าใครสนใจ คลิปต่อๆไปก็จะทำวิธีการสร้างแบบสร้างอย่างไร แล้วก็วิธีการเย็บนะคะ